ทำบริษัทขาดทุนไปตั้งหลายแสนเนี่ย ยังมีหน้ามากินขนมปังอีกเหรอ กินลงไปได้ไงก็ไม่รู้ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรบ้างเลยเหรอ
พี่ออนอย่าไปสนใจเขาเลยค่ะ เตยว่าพี่ออนย้ายที่กินหน่อยดีไหมคะ
เออ จะให้พี่ไปกินที่ไหนเหรอ
ไปกินทางโน้นนะคะ ในห้องน้ำอ่ะ
นี่ค่ะบอส เอกสารสัญญาที่จะเซ็นกับค่ายวันเวลา Channel ค่ะ เดี๋ยวทางค่ายวันเวลา Channel จะส่งผู้จัดการใหญ่มาคุยสัญญากับทางเรานะคะ
โอเค ผมเข้าใจละ คุณออกไปทำงานของคุณเถอะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับ
คงคิดไม่ถึงสินะคะว่าสัญญามูลค่ามากขนาดนี้ จะเป็นฉันที่เป็นคนมาคุยกับคุณ
ก็ ไม่แปลกใจอะไรนะครับ
ที่ฉันมีทุกอย่างในวันนี้ได้ ต้องขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะ
ทำบริษัทขาดทุนไปตั้งหลายแสนเนี่ย ยังมีหน้ามากินขนมปังอีกเหรอ กินลงไปได้ไงก็ไม่รู้ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรบ้างเลยเหรอเนี่ย
แต่นี่มันข้าวเที่ยงของฉันนะคะ
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงแล้วมันยังไง ไปกินไกลๆเลยไป อย่ามารบกวนเวลาทำงานของฉัน
พี่ออนอย่าไปสนใจเขาเลยค่ะ เตยว่าพี่ออนย้ายที่กินหน่อยดีไหมคะ
เออ จะให้พี่ไปกินที่ไหนเหรอ
ไปกินทางโน้นนะคะ ในห้องน้ำอ่ะ
คุณออน เดี๋ยวเข้ามาหาผมที่ห้องหน่อย
ค่ะ บอสเรียกฉันมาพบ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
คุณเซ็นเอกสารนี้แล้ว ออกไปได้เลยนะ
ถ้าตอนนั้นคุณไม่ไล่ฉันออก ตอนนี้ฉันคงเป็นแค่พนักงานเล็กๆ ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เอาอย่างนี้ไหมคะ ถ้าวันนี้คุณยอมรับผิดและขอโทษฉัน ที่ไล่ฉันออกจากบริษัทเนี่ย ฉันจะเซ็นสัญญากับคุณเอง
ออน ทำไมเธอถึงพูดจาแบบนี้กับบอส
เอ๊ะ นี่มันอันนี้นี่ ทำไมอ่ะ ฉันพูดจาแบบนี้แล้วมันจะทำไม คุณจะตบฉันงั้นเหรอ
พอเถอะ ถ้าไม่มีบอสตาในวันนั้น จะมีเธอในวันนี้อย่างนั้นเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้คุณอัน
นี่มันหมายความว่ายังไงคะคุณตาล
คุณตาลคะ คุณออนเขาเก่งขนาดนี้ ทำไมคุณตาลต้องไล่เขาออกด้วยล่ะคะ?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าผมเรียนสายกับคุณออนใช่หรือเปล่าครับ
อ่ะ ใช่ค่ะ ฉันเองค่ะ
ผมเป็นประธานบริษัทวันเวลา Channel นะครับ
ถึงว่าทำไม คุณวูดถึงโทรมาได้บังเอิญมากๆเลย บอสคะ ฉัน
นี่แสดงว่า ตอนนั้น ผมดูคนไม่ผิดจริง
ขอโทษค่ะบอส
ๆไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ ผมไม่ถือสาคุณหรอก